สวัสดีค่ะ Topsibian ทุกวันนี้จะออกไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวกันสุดๆ หลายคนจึงเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัย แต่เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าบ้านของเราจะไม่มีอะไรเหลือเชื่อซุกซ่อนอยู่ เหมือนกับพวกเขาเหล่านี้ที่ตอนแรกก็วางใจ อยู่ไปอยู่มาเดินเจอของดีเข้าให้ซะแล้ว เอาเป็นว่าหลังจากดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมไปสำรวจล่ะ เดี๋ยวเจอมากกว่านี้จะกรีดไม่ออกได้ คลังแสงใต้ผับ ใครจะไปคิดล่ะว่าใต้ผับสไตล์ครันที่แห่งหนึ่งในนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย จะมีคลังแสงชุดใหญ่ไฟกระพริบซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปืน700กระบอก ปืนใหญ่ เครื่องยิงจรวด รวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดอีกด้วยทำเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจอึ้งไปพักใหญ่ ตกลงนี่จะเปิดผับหรือตั้งฐานทัพทำอะไรกันแน่ทำไมถึงได้มากมายก่ายกองขนาดนี้ คาดว่าคดีดังกล่าวน่าจะต้องสอบสวนกันอีกยาว แต่ที่แน่ๆ ผู้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ต้องเข้าไปกินข้าวต่อในห้องกรงกันชัวร์ๆนับว่าเป็นการยึดอาวุธผิดกฎหมายครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ออสเตรเลียเลยทีเดียวแหมของดีๆมีให้ขายตั้งเยอะ แต่ดันไปยุ่งกับของที่กฎหมายไม่ปลื้มซะนี่ เอาเป็นว่าไปเปิดกิจการต่อกันในเรือนจำกันเลยนะ รังผึ้งในกำแพงบ้าน แม้ผึ้งจะเป็นแมลงตัวเล็กก็สามารถสร้างรังใหญ่โตได้ แต่คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ถ้าบรรดาฝูงผึ้งเข้ามาทำรังในกำแพงบ้านของเรา แทนที่จะไปอยู่บนต้นไม้ เหมือนอย่างบ้านหลังนี้ที่เคยฉีดยากำจัดผึ้งออกไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีดีอะไร พวกมันถึงติดใจกลับมาอยู่กันอีก เจ้าของบ้านจึงต้องติดต่อให้เดวิดโกเวอร์ผู้ที่เข้าใจผึ้งมาเชิญพวกมันออกไป เมื่อเขาใช้เทคนิคการถ่ายภาพความร้อน จึงมองเห็นรังผึ้งซ่อนอยู่ในกำแพง งานนี้ถึงขั้นต้องทุบกำแพงจนโหว่เลยทีเดียว พอเผยให้เห็นเต็มๆเท่านั้นแหละ โอ้โห รังเบอร์เริ่ม ไม่รู้ทำเข้าไปได้ยังไง ขนาดเจ้าของบ้านยังนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ โดยเดวิดคิดว่าจะย้ายผึ้งไปอยู่ที่ที่เหมาะสมตามธรรมชาติ เพราะเจ้าตัวมองว่าน้องผึ้งทั้งหลายมีส่วนช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศ ฟันมนุษย์ในกำแพงตึก โดยทั่วไปแล้วสิ่งก่อสร้างต่างๆ มักใช้อิฐและปูนเป็นส่วนประกอบ แต่คงไม่มีใครใช้ฟันมนุษย์เข้ามาร่วมแจมในการก่อสร้างอาคารแน่นอน ดังนั้นเมื่อมีการค้นพบฟันนับพันซี่ฝังกระจายอยู่ในผนังกำแพงชั้นสองของอาคารพาณิชย์ TB Convert Building จึงเป็นอะไรที่สะพรึงและน่าขนลุกเป็นอย่างมาก พอสืบไปสืบมาจึงรู้ว่าเคยมีทันตแพทย์2 คนมาทำงานที่อาคารนี้ในช่วงปี 1900 ถึง 1930 แต่ก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมคุณหมอถึงเอาฟันไปใส่ไว้ในกำแพง และไม่ใช่แค่ที่อาคารแห่งนี้แห่งเดียว จากการตรวจสอบก็พบเหตุการณ์คล้ายกันในอาคารแห่งอื่น ที่เคยมีทันตแพทย์ทำงานอยู่เช่นกัน จะว่าเป็นการรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เป็นไปได้ฟันที่ถูกถอนออกมา เอาไปทิ้งให้เป็นที่จะดีกว่า โลงศพปริศนาใต้พื้นบ้าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2016 ที่บ้านแห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโก ขณะที่คนงานกำลังซ่อมแซมปรับปรุงโรงจอดรถ พวกเขาได้เห็นอะไรบางอย่างน่าสงสัยใต้พื้นคอนกรีต จึงเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ก่อนจะพบว่ามันคือโลงศพทำด้วยตะกั่วและทองสำริดสไตล์วิกตอเรียที่ขึ้นสนิม และด้านในก็มีร่างของเจ้าของอยู่ด้วยเสร็จสรรพ ภายหลังทราบชื่อว่าเด็กสาวเจ้าของโลงนี้ชื่ออีลิทฮาวเวิร์ดคุก เสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1876 ส่วนการที่เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ นั่นก็เพราะว่าเดิมทีพื้นที่นี้เคยเป็นสุสานออสเฟลโล ต่อมาเกิดมีผู้คนเสียชีวิตมากมาย จนกระทั่งสุสานไม่พอฝัง จึงมีการย้ายสมาชิกทั้งหมดไปที่สุสานในโคมาน และอาจจะลืมเอาของน้องคนนี้ไปด้วย แต่หลังจากการค้นพบเธอก็ได้ไปนอนอย่างสงบในสุสานดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จระเข้ในห้องใต้ดิน เป็นตำรวจทั้งที่ไม่ได้มีแค่งานจับผู้ร้าย แต่บางครั้งต้องไปจับสัตว์เลื้อยคลานด้วยจ้า พวกเขาได้รับแจ้งว่ามีการเลี้ยงจระเข้ไว้ในชั้นใต้ดินของบ้านแห่งหนึ่งในโอไฮโอ เมื่อเข้าไปก็พบกับโครงสร้างคล้ายอ่าง มีปั๊มน้ำและบ่อน้ำไว้พร้อมสำหรับเจ้าอัลลี่ จระเข้ที่มีความยาวกว่า 1 เมตร ผู้เลี้ยงเขาบอกว่าได้มันมาจากตลาดนัดสัตว์เลื้อยคลาน ตั้งแต่ยังเป็นเบบีเท่านั้น และอยู่ด้วยกันมาตลอด 25 ปี แต่หลังจากโดนตรวจถึงที่ จึงต้องยอมให้เจ้าหน้าที่พามันไปอยู่ศูนย์อนุรักษ์จระเข้ที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะกับมันมากกว่า โดยที่เจ้าตัวก็ไม่เกี่ยงงอนแต่อย่างใด เพราะอาจถูกดำเนินคดีโทษฐานครอบครองสัตว์ โดยไม่มีใบอนุญาตได้ โถ ก็เข้าใจนะว่ารัก แต่จระเข้มันไม่เหมาะที่จะเลี้ยงในบ้านนะคะ สารพัดอาวุธในห้องใต้ดิน การย้ายบ้านใหม่ครั้งนี้ ถือว่าเปลี่ยนชีวิตของหนุ่มนามว่าเจอรี่กันไปเต็มๆ ขณะที่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ดีๆ พบว่าข้างบันไดลงห้องใต้ดินที่ถูกปิดด้วยแผ่นไม้ มีตู้เซฟซ่อนเอาไว้ เขาพยายามจะเปิดมันให้ได้ แต่ก็กินแห้วกันตามระเบียบ จึงตัดใจและเข้าไปสำรวจภายในห้องลับ ปรากฏว่ามันเป็นกล่องปืน กระสุนปืน และเหรียญที่ทำจากทองแดงอีกไม่น้อย แต่ที่พีคสุดคือ พบระเบิดมือไม่มีสลัก ด้านในเป็นรูโบด้วย เอาล่ะ ชักไม่สนุกแล้วสิ หลังจากที่เขาโพสต์เรื่องราวลงบนสื่อโซเชียล ก็มีขาเมาส์ขาเผือกตามมาถึงบ้าน แอบเคาะประตูหน้าต่าง ไปจนถึงรบกวนเพื่อนบ้าน เพื่อหวังจะเข้าใกล้บ้านของเขาด้วย หลังจากเรียกเจ้าหน้าที่มาเปิดตู้เซฟได้แล้วชายหนุ่มจึงรีบย้ายออกไป โดยไม่ได้บอกว่าของในตู้นั้นคืออะไร เพื่อความปลอดภัยค่ะ ป้ายหลุมศพในห้องใต้ดิน เวลาย้ายเข้าห้องหรือบ้านใหม่ทั้งที ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีของแถมจากเจ้าของเดิม แต่ถ้าเป็นเคสของเดเร็กครัก นักศึกษามหาวิทยาลัย คงจะน่าขนลุกสุดๆ เพราะหลังจากเขาทำความสะอาดห้องใต้ดินของอพาร์ตเมนต์ที่พักในบิดวอเตอร์ ปรากฏว่าเจอข้อความปริศนาบางอย่างบนพื้นซีเมนต์ จึงเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ พบว่ามันคือป้ายหลุมศพของนายจาเบสฮาเดน ซึ่งเป็นทหารที่เคยรับใช้ชาติในปี 1812 และเสียชีวิตในปี 1879 พวกเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นป้ายชื่อหลุมศพแบบเก่าที่มอบให้ญาติก่อนที่จะมีการตั้งใหม่ในสุสานแพรเท้าโดยไม่มีใครรู้ว่าทำไมป้ายแบบเก่านี้มาถูกใช้กับพื้นซีเมนต์ที่นี่ ถึงจะเข้าใจได้ว่าเราต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า แต่การเอาป้ายหลุมศพมาใช้เป็นพื้นซีเมนต์อย่างนี้ คิดว่าไม่น่า work เท่าไหร่ อพาร์ตเมนต์แถมคุก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหนุ่มไอริชนายหนึ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเลมิงตันสปาแห่งสหราชอาณาจักร เขาพบว่าบนพื้นกระดานที่มีโลหะสีทองยึดไว้ เมื่อเปิดออกก็พบว่านอกจากสิ่งของจิปาถะยังมีบันไดที่สามารถเดินลงไปใต้ดินได้ด้วย ทีนี้แหละต่อมเผือกทำงานทันที จึงจัดแจงใช้ไฟฉายส่อง และเดินลงไปด้านล่าง พบว่ามีการจัดวางทางเดินไว้ซับซ้อน เพดานโค้ง มีช่องหลืบต่างๆ รวมถึงมีแท่นที่อาจจะเป็นเตียง หรือว่านี่จะเป็นคุกใต้ดินสำหรับคุมขังนักโทษกันแน่นะ ก็ไม่รู้ว่ากลับขึ้นไปแล้วพ่อหนุ่มจะรู้สึกแบบไหนดี เอาเป็นว่าหากวันดีคืนดีได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ มาจากใต้ดินเมื่อไรก็เตรียมโกยแนบกันได้เลยจ้า โครงกระดูกมนุษย์ในโรงนา การมีบ้านอยู่ในพื้นที่กว้างไกลสไตล์ฟาร์มนั้น คงจะเป็นอะไรที่เรา happy กับอากาศดีๆ มากกว่านี้ ถ้าไม่มีพบโลงศพที่บรรจุโครงกระดูกในโรงนาในบริเวณบ้านตัวเองซะก่อน แหมเจอของดีแบบนี้ตามหมอผี เอ้ย เจ้าหน้าที่มาดูกันค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์อายุกว่า 100 ปี น่าจะเป็นขององค์กรภาคีอิสระที่เคยตั้งสำนักในบริเวณนี้ อาจจะได้มาจากการบริจาคร่างกาย หรือใช้ในการประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ต่อมาเมื่อองค์กรปิดตัวลงเลยเหลือซากโครงกระดูกไว้ให้ดูต่างหน้า นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังแจ้งว่าเจ้าของที่ดินคนปัจจุบันมีสิทธิ์ครอบครองเจ้าหนี้ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย และผู้คนก็สามารถซื้อโครงกระดูกไปเป็นของเล่นในวันฮาโลวีนได้เช่นกัน นี่โครงกระดูกของจริงนะลูกพี่ ครอบครองกันง่ายๆแบบนี้จะดีหรอคะ แมงมุมในกำแพง แค่แมงมุมธรรมดามาชักใหญ่ในบ้านเราก็ไล่กันแทบไม่ทัน แต่เจ้าของบ้านในนี้กลับปล่อยให้เจ้าแปดขาเข้าออกกำแพงบ้านตัวเองอย่างสบายใจเฉิบ โดยไม่รู้สึกถึงอาการขนลุกแต่อย่างใด ทั้งๆที่พวกมันเป็นแมงมุมฝังศพที่ค่อนข้างดุร้าย และไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แต่มากันเป็นร้อย โอ้โห นึกสภาพตอนพวกมันออกมาเป็นกองทัพ จะน่าขนลุกขนพองกันแค่ไหนนะแต่เชื่อมีว่าเจ้าของบ้านกลับมองว่านี่แค่เรื่องจิบจิบอาจเป็นเพราะเจ้าตัวทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กำจัดแมลงศัตรูพืช จึงมองว่าเจ้าแปดขาเหล่านี้คือตัวกำจัดศัตรูพืชชั้นดี ดังนั้นก็ปล่อยมันอยู่ไปเถอะ เอ๊ะ หรือว่าที่จริงแล้วเขาเป็นสไปเดอร์แมนปลอมตัวมากันแน่ บอกมาซะดีๆนะคะ ของเก่าในห้องลับ อีกหนึ่งเคสของการซื้อบ้านมือสองที่มักจะได้ของแถมมาด้วย โดยสองสามีภรรยาคู่นี้กล่าวว่าจะมีความสุขกับคฤหาสน์หลังใหญ่เก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1852 เป็นที่อยู่อาศัยกันสักหน่อย แต่เนื่องจากมันไม่ได้รับการดูแลมานานแล้ว งานนี้จึงต้องมีการรีโนเวทกันยกใหญ่ จนกระทั่งมาเจอกรอบสี่เหลี่ยม ข้างผนังที่น่าจะซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ พอเปิดเข้าไปดูก็พบสิ่งของชวนพิศวงมากมาย ทั้งขวดหลากหลายขนาด ฉลาก และข้าวของอื่นๆ ซึ่งความจริงแล้วมันก็ดูเหมือนขยะทั่วไป คาดว่าเจ้าของบ้านคนเดิมคงมีเหตุผลบางอย่าง จึงเก็บขวดไว้เป็นกองพะเนินขนาดนี้ โดยไม่คิดจะเอาไปทิ้ง ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วสองสามีภรรยาจะเก็บข้าวของพวกนี้เอาไว้หรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะไม่มีของแถมอื่นอีกแล้วนะ แมว dreadlock ในห้องใต้ดิน มนุษย์เราอาจจะอินกับทรงผม dreadlock สุดเท่ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่า เจ้าเหมียวตัวนี้จะเอากับเขาด้วย จริงๆ แล้วไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ มาจากการที่อยู่โดดเดี่ยวตัวเดียว หลังจากเจ้าของเดิมถูกส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา โดยมีญาติเจ้าของบ้านแวะเวียนมาให้อาหารเป็นครั้งคราว จนกระทั่งวันหนึ่งเขาลงไปสำรวจห้องใต้ดิน พอฉายไฟเท่านั้นแหละก็แทบร้องจาก เมื่อพบน้องเหมียวในสภาพขนพันอีลุงตุงนังนั่งขดตัวอยู่มุมห้อง เขาจึงรีบพาน้องไปตัดทรงผม dreadlock ที่หนักเกือบกิโลออกไป จากนั้นก็เอามาอยู่ด้วยกันซะเลย งานนี้ไฮดี้ happy สุดๆ แม้จะกลายเป็นแมวล่อนจ้อนไปสักพักหนึ่งก็ตาม
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ